ผมจอมพรัญชัย
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ เมื่อตั้งแต่ตอนก็ซ้อมต่อแล้ว
อืมก็ซ้อมยาวมาเลยเนาะก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมก็ก่อน พรัญชัย
อืมมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
ก็มีพี่หยกพี่เข็มแล้วก็พี่ฉลาม
ก็คือพวกตัวใหญ่ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ปีนี้สิบเก้า
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักของเราประมาณกี่กิโลครับ
หกหกสิบเจ็ดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เมื่อเขา
แล้ววันนี้เรามาเจอกับลุงแสงตะวัน
ครับ
เคยเจอกันยัง
ไม่เคยเจอ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาที่มาต่อยเขามาปะ
ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็มวยซ้ายมวยเข่า
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ดูบนเวทีครับ
อืมแล้วก็ต่อยไปตามสไตล์เราเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ครับ ก็ที่ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินก็คือที่นี่เนาะวันนั้นเราเจอกับ
ครับ พี่เพชรสุขุมวิทครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
วันนั้นก็แพ้
พลาดแพ้คะแนนมา
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าวันนี้มาต่อยร้อยสามห้านะ
ครับ
ใหญ่ไปไหม
ไม่ใหญ่ครับ
คือสบายสบาย
ก็
แล้วอย่างเมื่อเช้านี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ เกินจุดเก้า
โอ้เกินจุดเก้าก็คือเหมือนมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อหน่อยเนาะ
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมเก็บชัยชนะกับค่ายเราป่ะ
พร้อมแล้ว
ต้องเก็บแล้วนะ
ครับ
อืมเราไม่เกิดมากี่ไฟต์ละ
ไฟเดียว
ไฟต์ล่าสุดเลยแล้วก็มาไฟต์ที่ต้องคืนละ
ครับ ครับ
อ่ะเราต่อยมามารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
แปดเจ็ดแปดสิบครั้ง
เจ็ดแปดสิบไฟต์ได้เราคนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็วันนี้ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็เต็มที่ครับวันนี้ก็
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้ต้องเอาชัยชนะกลับนะ
ครับ
อ่ะไฟต์นี้เราคุมคุมประมาณกี่กิโล
ก็ ห้าห้ากิโลครับ
ห้ากิโลได้เนาะโอเคขอบใจมากน้องชายครับ